สวัสดีค่ะ ปวรัตน์สิงห์ขอนรักนะคะ เป็นยุวเกษตรกรตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนนี้อาศัยอยู่บ้านเขาดินสอ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะจะเท้าความตั้งแต่ประมาณสามสิบปีที่แล้วนะคะ เมื่อก่อนดิฉันอาศัยอยู่ที่อำเภอหนองปือนะคะ แต่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกัน ท่านเกษตรอำเภอหนองปือ แล้วก็เคหกิจเกษตรอะค่ะ ท่านก็ไปส่งเสริมอาชีพอะไรในหมู่บ้านเกี่ยวกับ ให้กับคนใหญ่ๆอะค่ะ ทีนี้ท่านก็ไปเห็นว่า เด็กที่ที่จบการศึกษาแล้วอะไม่ได้เรียนต่อในหมู่บ้านอะค่อนข้างจะมีหลายคน ท่านก็เลยไปแนะนำว่าเอาไหมเราจะตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรไหม เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เกษตรเนี่ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการที่เราประกอบอาชีพเกษตรอ่ะดิฉันก็เลยกับเพื่อนๆที่อยู่รุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นรุ่นพี่ เราก็เลยคิดว่าก็ดีเหมือนกันถ้าทางมีหน่วยงานราชการเนี่ยอย่างสำนักงาน เกษตรอำเภออ่ะเขามาส่งเสริมอะไรเราก็จะได้มีความรู้อะไรเงี้ย ก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร ตอนนั้นชื่อกลุ่มยุวเกษตรกรบ้านวังยางนะคะ อำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรี แล้วทีเนี้ยการที่ได้เข้ามาเป็นยุวเกษตรกรเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าสโลแกนของยุวเกษตรกรก็คือว่า เรียนจากการทำจริง คือเราเรียนจากการที่เราเนี่ยเราเป็นอาชีพเกษตรอยู่แล้วเนี่ยเราทำจริงๆเลยนะคะแล้วเราก็ไปสามารถที่จะไปรับความรู้จากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ย ที่เอามาให้ความรู้เราเนี่ยมาต่อยอดกับอาชีพเกษตรที่เราทำอยู่จนกลุ่มยุวเกษตรกรบ้านวังยางเข้าประกวดกลุ่มยุวเกษตรกร ได้ที่สองระดับประเทศก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปเอ่อเหมือนได้ได้คัดเลือกเข้าไปอะค่ะไปแข่งขันกับกลุ่มอื่นแล้วก็สอบไปศึกษาดูงานที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเราไม่ได้ไปฝึกงานแต่เราได้ไปดูงานหนึ่ง อ่าหนึ่งเดือนเมื่อเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ เราก็เออกลับมาเราก็มาขอมาคุยกับพ่อว่าเราขอทำนะเป็นเนี่ยแบบไร่นาสวนผสมอะไรอย่างเงี้ยก็ อธิบายเหตุผลให้ฟังว่า การที่เราทำพืชเชิงเดี่ยวมันจะเสี่ยงยังไง และถ้าเราเป็นไร่นาสมผสมเนี่ยพืชผลเราเนี่ยไอ้ตรงนี้ราคาตกต่ำอันนี้อาจจะราคาสูงอะไรมันก็อาจจะถัวกันได้ ถึงแม้เราทำไม่เยอะแต่ว่า เรามีรายได้ทุกวันแล้วก็เราสามารถ ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยุวเกษตรกรก็จะสอนให้เราวางแผนการผลิต ในแต่ละเดือนแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะก็มันมันเป็นแนวทางที่ดีดีมากๆเลยอะค่ะ เกษตรอำเภอตอนนี้ก็อยู่กับเกษตรอำเภอห้วยกระเจานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเข้ามาให้ความรู้ ในศูนย์ของเราก็จะมีการ ทำ พวกปุ๋ยหมัก จาก พวกกระดูกบ้างแล้วก็ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยบ้างพอเราจะปลูกมันเนี่ยก็จะมาสอนวิธีการปลูกเลือกท่อนพันธุ์ยังไงมันยังไงจะได้แป้งอะไรพวกนี้ค่ะทางทางทางเราเป็นเป็นศูนย์จัดการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรก็คือเรา เป็นตัวเชื่อมระหว่าง เกษตรอำเภอกับหมู่บ้านและก็ชุมชนใกล้เคียง แล้วก็ตัวดิฉันเองก็เป็นอกม.ก็คือเป็นอาสาสมัครเกษตรด้วยคอยช่วยเหลือเกษตรทุกเรื่องอะค่ะในในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง แล้วก็เป็น สมาร์ทฟาร์มเมอร์ ด้วย ก็ช่วยเหลืองานของกรมส่งเสริมการเกษตรมาตลอดอะค่ะ อาชีพเกษตรเนี่ย ดูแล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคง ดูได้จากโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยทุกอาชีพโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมอะไร ปิดเกือบทั้งหมดเจ๊งหมดแต่อาชีพเกษตรเนี่ยอยู่ได้ไม่ขายเราก็เอาไว้กินได้ เราสามารถอยู่ได้คือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยค่ะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านทรงสอนคนได้ดีมากๆเลยนะคะ โควิด สิบเก้า เนี่ยรู้เลยว่าเราอยู่ได้เพราะอาชีพเกษตร ร้านทุกอย่างอะไรทุกอย่างปิดหมดแต่เราไม่อดนะคะเพราะเราปลูกเองเรามีต้นทุนอยู่แล้วมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หลังบ้าน
ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่า อาชีพเกษตรเนี่ยถึงจะเป็นอาชีพที่ทั้งเหนื่อยแล้วก็หนัก แต่เป็นอาชีพเดียวที่เราสามารถอยู่ได้ถึงเราจะเจอวิกฤตยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ